นี่นะครับ การชาร์จกับวิทยุนะครับ ตอนแรกไม่มีสถานะใช่ไหมครับ ถ้าโซลาร์เซลล์ผมใส่โซลาร์เซลล์ เรามาดู product ตัวใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องFrankTech BMP-02 นะครับ แบตเตอรี่ Solar Charger นะครับ Power Mobile นะครับ ตัวนี้เป็นกล่องชาร์จโทรศัพท์มือถือที่สามารถใช้กับวิทยุแบตวิทยุ ทหารวิทยุทหารได้แบบ PRC 152 หรือว่าแบตวิทยุ PRC 624 นะครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวเราสามารถถอดตรงนี้ออกมาได้นะครับ การประกอบ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ท่านดูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ตัวนี้มียังไงได้บ้างนะครับ อุปกรณ์รูเสียบนะครับ ตัวนี้เป็นจอ LCD แสดงผลนะครับ ตัวนี้เป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือ Type C นะครับ ตัวนี้เป็น Type C PD นี้ USB 3.0 นะครับ Quick Charge ตัวนี้เป็นที่เสียบสำหรับแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตว่าแผงโซลาร์เซลล์ของ FrankTech ใช้ยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นที่เสียบแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้แบตเตอรี่ทหารหรือว่าแบตเตอรี่มอไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จ เรียกว่าที่ชาร์จแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ทหารต้องเสียบกับ โซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ ตรงนี้เป็นปุ่มแสดงสัญลักษณ์ว่าปุ่มเปิดเพื่อชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์เข้ากับแบตเตอรี่ต่างๆรุ่นต่างๆนะครับ ทั้งแบตเตอรี่ตัวมอไซค์แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ไฟแสดงสถานะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ท่านดูว่ามันใช้งานกันยังไงนะครับ สมมุติว่าผมจะใช้แบตเตอรี่ทั่วไปก่อนนะครับ แบตเตอรี่ทั่วไปก่อน แบตเตอรี่ทั่วไปผมก็จะคีบนะครับ ก็จะคีบมันสามารถใช้กับวิทยุทหารได้ นะครับ ใช้กับวิทยุทหาร วิทยุแบตเตอรี่ทั่วไปเสียบตรงนี้นะครับ ปุ๊บเสียบปุ๊บอย่างนี้นะครับ คุณก็หาเนี่ยตรงนี้มันจะแสดงผลแบตเตอรี่นะครับ แสดงผลแบตเตอรี่ของที่เราเสียบนะครับ คุณสามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ มันสามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ กับโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วคุณก็ต่อมานะครับ คุณก็ต่อมา อย่างนี้ เนี่ยเห็นไหมชาร์จเข้านะครับ มันก็จะบอกว่า quick charge เท่าไหร่เห็นไหม เนี่ย นะครับ สมมุติว่าถ้าผม quick charge กับ แบตเตอรี่วิทยุทหารนะครับ PRC 152 มันใช้ได้กับวิทยุ PRC 164 ใช้ได้หมดนะครับ ผมก็เสียบตรงนี้ไปนะครับ เสียบปุ๊บตรงนี้ หรือว่าเสียบมาปุ๊บ ใช้เนี่ยเห็นไหม ชาร์จได้นะครับชาร์จได้คือยังไงเสียบวิทยุอาหารนะครับ ไฟตรงนี้ก็จะแสดงสถานะการชาร์จนะครับ นี่ ถ้าสมมุติว่า ผมจะใช้ชาร์จกับเรียกว่าชาร์จกับ ใช้ชาร์จแบตเตอรี่เรียกว่าใช้ชาร์จกับโซลาร์เซลล์คือเอาแบตเตอรี่วิทยุอาหารชาร์จกับโซลาร์เซลล์แผงพลังงานแสงอาทิตย์คุณก็สามารถใช้งานได้นะครับเดี๋ยวมาดูกัน เรียกว่าชาร์จแบตเตอรี่วิทยุอาหารหรือว่าแบตเตอรี่ทั่วไปนะครับคุณสามารถ ใส่ชาร์จนะครับชาร์จมาตรงนี้ได้แล้วสามารถกดปุ่มต่อมากับโซลาร์เซลล์นะครับต่อมากับโซลาร์เซลล์ แล้วเรากดเปิดปุ๊บมันก็จะบอกว่ามันชาร์จยังไงนะครับ แล้วก็คุณสามารถต่อตรงนี้นะครับเพื่อชาร์จโซลาร์เซลล์เห็นไหม ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จวิทยุแบตเตอรี่วิทยุอาหารได้นะครับหรือว่าแบตเตอรี่ทั่วไปได้นะครับ แค่คุณแค่มาเสียบจุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาสาธิตให้ท่านดูอีกทีนะครับ นี่นะครับ การชาร์จกับแบตวิทยุครับ ชาร์จกับแบตวิทยุทั่วไปคือยังไงนะครับคุณสามารถต่อมาชาร์จจุดนี้ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนสาย เปลี่ยนสายมายังจุดนี้ก็ได้นะครับ มันจะเห็นเหมือนกันนะครับถ้าชาร์จมันจะมีไฟแสงพลังงานไฟฟ้าอยู่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตท่านดูว่าตัวโซลาร์เซลล์ชาร์จมาตรงนี้เป็นยังไงนะครับ มาดูกันครับ เราจะมาดูวิธีการชาร์จนะครับตัวนี้ เรามาเปิดตรงนี้สามารถชาร์จได้ ใส่พลังงานไฟฟ้าได้หรือว่าชาร์จวิทยุอาหารได้นะครับใช้ได้ทั้งสองตัว FrankTech นะครับ BMP 02 นะครับสามารถชาร์จกับวิทยุอาหารได้โดยแผงโซลาร์เซลล์เราก็จะสามารถชาร์จ แล้วไฟจะออกนะครับตอนแรกไม่มีสถานะใช่ไหมครับถ้าโซลาร์เซลล์ผมใส่โซลาร์เซลล์ ของ FrankTech BMP 02 นะครับชาร์จแบตเตอรี่วิทยุอาหารวิทยุทั่วไปได้นะครับตัวนี้เป็นแท่นชาร์จนะครับตัวนี้เป็นตัวแสดงสถานะการชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์นะครับถ้าสมมุติว่าคุณเสียบชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์จุดนี้นะครับไฟมันก็จะแสดงออกว่าตอนนี้มีพลังงานแสงอาทิตย์ คุณก็สามารถ ต่อกับวิทยุอาหารตัวนี้นะครับ PRC 152 มายังจุดนี้นะครับพอมาจุดนี้ปุ๊บก็คือการชาร์จถ้าคุณอยากจะให้มันดูสถานะการใช้งาน ว่ามันชาร์จไฟมันเหลือเท่าไหร่ก็สามารถเปิดตรงนี้ได้และตัวนี้ก็สามารถชาร์จโทรศัพท์มือถือไปด้วยได้ด้วยนะครับType C กับ USB Type C นะครับปุ๊บผมชาร์จใช่ไหมครับคุณเห็นไหม นี่พอชาร์จปุ๊บผมจะเสียบชาร์จ iPhone ผมนะครับปุ๊บ เนี่ยเห็นไหมชาร์จเข้านะครับโอเคก็ใส่ที่ท่านดูประมาณนี้นะครับ กล่อง FrankTech สามารถใช้พลังงานแสงอาทิตย์ชาร์จวิทยุอาหารชาร์จ โทรศัพท์มือถือนะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปได้นะครับ เนี่ยครับ กล่องชาร์จพลังงานแสงอาทิตย์แฟรงเทค